สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนรับเหรียญตราสี่ระดับใน map ที่มีชื่อว่า Musical Chair นะครับเหรียญตราพวกนี้เป็นเหรียญตราในอีเวนท์ที่มีชื่อว่า The Takeover นะครับวิธีการทำไปอย่างไรนั้นไปดูกันเลยเมื่อเข้ามาใน map ให้เรากดคำว่า The Takeover ที่อยู่ทางด้านซ้ายของเราที่เป็นปุ่มสีแดงนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าตาภารกิจให้เราทำแบบนี้เหรียญตราแรกเนี่ยจะเป็นเหรียญตราระดับ noob นะครับให้เรากดปุ่มสีฟ้าได้เลย จากนั้นเราจะถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับ quest แรกเนี่ยจะให้เราเล่นเกมทั้งหมด สอง ครั้งนะครับสำหรับวิธีการเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีนะครับใน map นี้ก็คือให้เรานะครับรอจนกว่าตัวเราจะหยุดหมุนนะครับเมื่อตัวเราหยุดหมุนแล้วก็ให้เรานะครับรีบวิ่งไปนั่งเก้าอี้นะครับนะหรือว่าถ้าเกิดเป็นโหมดสีนะครับก็ให้เรานั่งเก้าอี้ที่มีสีบอกด้านบนนะครับใครที่นั่งไม่ทันก็จะถูกคัดออกหรือใครที่เก้าอี้หมดก็จะถูกคัดออกนะครับวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและเมื่อเราเล่นครบสองรอบแล้วก็จะได้เหรียญตาแบบนี้มาเลยนะครับต่อมาคือเหรียญตาระดับโปรอันนี้มันจะเริ่มภารกิจให้เราอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นคือเรานั้นจะต้องรอดเป็นอันดับสามคนสุดท้ายในสามมินิเกมหรือว่าสามด่านในเซิร์ฟเวอร์ที่มีแปดคนขึ้นไปนะครับเมื่อเล่นจบแล้วก็จะมีหน้าต่างบอกอันดับแบบนี้ให้เรานะครับถ้าเกิดเราเล่นในเซิร์ฟแปดคนขึ้นไปนะครับตัว quest ที่อยู่ด้านล่างซ้ายก็จะขึ้นนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะถูกวาร์ปไปล็อบบี้ใหม่แบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญตาระดับ master นะครับให้เราเข้ามาในวงสีฟ้าแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้รอจนกว่าเวลานับถอยหลังจนหมดนะครับอันนี้เราสามารถเล่นได้สูงสุดสี่คนนะเมื่อเราวาร์ปมาแล้วก็ให้เรานะครับเดินไปนั่งเก้าอี้ตรงกลางนะครับก็จะขึ้นแอนิเมชันแบบนี้ เมื่อแอนิเมชันหรือว่า cutscene จบแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือการสู้กับบอส โดยเราจะมี สอง อุปกรณ์นะครับหรือว่า สอง อาวุธก็คือตัวป้ายแล้วก็ปืนนะครับซึ่ง สอง อย่างนี้นะครับเราสามารถกด skill ได้โดยให้เรากด E นะครับนะสำหรับวิธีการสู้กับบอสนะครับอย่างแรกเลยคือให้เราหลบแสงสีขาวที่เป็นจุดแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถหยิบปืนมายิงได้นะครับในขณะที่มันปล่อยแสงแบบนี้นะครับหลังบอสลงมาแล้วนะครับก็ให้เราหลบแสงสีแดงนะครับนะเพราะว่าตัวบอสจะพุ่งชนเราแบบนี้นะครับเมื่อบอสลงมายังพื้นแล้วให้เรานะครับหยิบป้ายไปฟาดแบบนี้และให้เรานะครับระวังวงสีแดงไว้นะครับนะหรือว่าไอ้ตรงจุดที่เป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับในการสู้บอสครั้งนี้เราสามารถตายได้นะครับนะคือมันไม่มีหัวใจบอกนะครับเราสามารถตายได้เรื่อยๆเลยในคลิปผมไม่ได้อัดไว้นะครับนะมันจะมีช่วงนึงที่บอสจะปล่อยแสงสีขาวออกมานะครับนะอันนี้ให้เราเนี่ยพยายามกดปุ่ม dash หลบต่อเนื่องนะครับเพราะว่าแสงสีขาวที่บอสปล่อยจะดูดเลือดเรานะครับแล้วเมื่อเราสู้กับบอสเสร็จแล้วก็จะขึ้นแอนิเมชันหรือ cutscene แบบนี้ ต่อมานะครับตัวบอสจะเปลี่ยนเป็น phase ที่ สอง โดยวิธีการที่เราจะสู้ก็คือให้เราเนี่ยนะครับพยายามหลบวงสีรุ้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่เนี่ยตัวบอสมันจะโดดทับเราไงเพราะฉะนั้นเราเลยต้องหลบนะครับนะในขณะที่มันอยู่กับพื้นเนี่ยเราสามารถวิ่งไปฟาดมันก็ได้นะครับนะและสักพักตัวบอสก็จะปล่อยกระสุนสีรุ้งแบบนี้ให้เรานะครับพยายามหาที่กำบังหรือหาที่แอบไว้นะครับนะหรือว่าให้ dash หลบก็ได้นะครับในการสู้บอสรอบที่ สอง อันนี้เราก็สามารถตายได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่อันนี้พยายามอย่าตายบ่อยนะครับนะหรือว่าอย่าปล่อยให้ตัวลำแสงนะครับมาโดนเราเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวบอสเลือดจะเพิ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นการดูดเลือดนั่นแหละเช่นเดียวกันกับแสงสีรุ้งนะครับถ้าเกิดเราอยู่ให้มันยิงนะครับนะตัวเลือดบอสก็จะเพิ่มเมื่อเล่นไปสักพักตัวบอสก็จะล้มลงกับพื้นแบบนี้นะครับให้เราหยิบป้ายนะครับนะไปฟาดมันได้เลยนะครับเมื่อสู้เสร็จก็จะขึ้น cutscene พร้อมกับเหรียญตาแบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญตาระดับ Extreme อันนี้เนี่ยให้เรานะครับขึ้นมาด้านบนนะครับนะจะเป็นโหมด Extreme และให้เราเข้ามาในวงสีฟ้าเหมือนเดิมเลยนะครับรอเวลานับถอยหลัง เมื่อเราถูกวาร์ปมาแล้วก็ให้เรามานั่งเก้าอี้ตรงกลางนะครับจากนั้นก็จะขึ้นแอนิเมชัน cutscene เหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับนะคือในช่วงที่เราสู้กับบอสใน phase สองเนี่ยนะครับนะมันจะมีมุมที่สามารถหลบได้ก็คือมุมนี้นะครับตรงมุมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยิงตัวบอสให้ตัวเลือดบอสมันลดได้นะครับนะโดยเราไม่ต้องรับ damage นะครับและผมแนะนำให้เล่นเป็นทีมหลายคนจะดีกว่า แล้วเมื่อเราเอาชนะบอสได้แล้วก็จะได้เหรียญตาระดับ Extreme มาแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการรับเหรียญตาทั้ง สี่ ระดับใน map Musical Chair ก็มีเท่านี้ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมี boss fight ด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ bye.